สวัสดีครับตัวแทนทุกท่านวันนี้ผมจะสอนวิธีการ สมัครตัวแทนแล้วก็การที่เราจะนำลิงก์ของเราเนี่ยออกไปเพื่อให้เพื่อเราสมัครต่อนะครับ ตอนเราอยู่หน้าแพลตฟอร์มแบบนี้นะครับด้านล่างจะมีคำว่าลิงก์แชร์อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับให้เรากดคำว่าลิงก์แชร์ครับ กดคลิกลงไปเลยนะครับลิงก์แชร์ เสร็จแล้วพอกดเนี่ยนะครับก็จะมีตัว sales page เนี่ยขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ปุ่มแชร์จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับเราต้องเลื่อนมานิดนึงนะครับในเลื่อนอย่างเงี้ยครับ เลื่อนมาเราจะเห็นปุ่มแชร์แล้วก็ปุ่ม Facebook เราแชร์ตัวไหนออกไปก็ได้นะฮะตัวหนึ่งเนาะ อย่างเช่นเราจะแชร์ตัวแชร์เซรั่มแล้วกันนะฮะเราก็กดตัวเนี้ยนะฮะที่เขียวๆกดแชร์แต่ท่านใดแชร์ไม่ได้นะครับก็ใช้วิธีการกดแชร์คัดลอกตัวนี้ครับ คัดลอกแล้วก็กดคัดลอกแล้วไปวางก็ได้นะครับหรือแชร์กดกด ให้เป็นแถบแล้วก็กดแชร์ออกไปตรงนี้ก็ได้นะฮะกดแชร์อย่างนี้ เขาจะถามว่าแชร์ด้วยอะไรเราก็บอกแชร์ด้วยไลน์ ก็แชร์ไปในตัวกลุ่มส่วนตัวของเรา แล้วเราก็ตามมาเอาลิงก์นะครับตอนนี้เวลาเราส่งให้เพื่อนเนี่ยนะครับให้เราส่งเนี่ยสองส่วนนะส่วนแรกก็คือส่งตัวของเว็บไซต์เข้าเข้าระบบให้เขาด้วย นะฮะเดี๋ยวผมจะรวบให้มันอยู่ในหัวข้อเดียวกันนะ กดคัดลอกนะครับแล้วก็กดวางทำเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับแล้วก็เคาะลงมาทีหนึ่ง นะฮะตัวข้างบนก็คือเป็นอันนี้เว็บไซต์เข้าระบบนะฮะส่วนตัวข้างล่างนะครับก็ใช้คำว่าลิงก์สมัครนะ เวลาส่งให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนได้ไม่งงนะครับเราก็ต้องกดคัดลอก แล้วเราก็มาวาง นะฮะแล้วก็เคาะลงมาทีหนึ่งแล้วก็กดตัวลิงก์ที่เราแชร์มาเมื่อกี้นะครับ หลังสมัครเสร็จทุกคนจะมีลิงก์นะครับแล้วลิงก์ก็จะเป็นที่อยู่ contact ของเราเราก็วางลงมา ตอนนี้เรียบร้อยเราก็ให้ส่งอีกทีหนึ่งนะครับก็กลายเป็นว่ามีข้างบนเนี่ยเป็นเว็บสมัครนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวลิงก์สมัครเราก็สามารถที่จะส่งให้เพื่อนให้เพื่อนสมัครได้เลยสมมติเราส่งไปแล้วนะฮะเพื่อนจะสมัครต่อ แล้วก็กดที่ลิงก์สมัครได้เลย นะครับตอนนี้จะเข้ามาสู่ sales page ซึ่งบริษัททำไว้ให้เนี่ยนะครับ จำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ sales page เลยนะครับแต่ contact ด้านล่างเนี่ยเป็นของเราทั้งหมดเลยเนี่ยฮะ เราเลื่อนมาล่างสุดก็ได้ครับแล้วเลื่อนลงมาสาม นะครับโบชัวสามแผ่นเนาะหนึ่ง สอง สาม การสมัครจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ใต้ตะกร้าสินค้าเห็นไหมครับสมมติถ้าเราจะส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนสมัครต่อหรือเราสมัครต่อให้กับเพื่อนนะครับเราก็กดคำว่าคลิกที่นี่ได้เลย นะครับ แพลตฟอร์มก็จะถามว่านะครับเราชื่อนามสกุลอะไรเบอร์โทรอะไรข้อมูลอะไรต่างๆเราก็ใส่ตามนี้ครับใส่ให้ครบให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ให้ดูนะครับ เราใส่ไปที่ตามจริงเลยนะครับผม ใส่ชื่อนะครับ นามสกุล ใส่ตัวเบอร์โทรนะครับ ใส่ธนาคารนะครับ ใส่ตามจริงนะเพราะตอนนี้จะมีรายได้ให้เราด้วยนะครับเดือนละสองครั้ง ใส่หมายเลขบัญชีตามจริงเลยครับ ใส่ชื่อผู้ถือบัตรนะครับ ตามจริงเลยนะครับผม ใส่สาขาบัญชีตามจริงเลยครับ ตรงนี้นะฮะสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือตัวของชื่อเข้าใช้กับรหัสผ่าน อันนี้ผมอยากให้เราเนี่ยนะครับไปก๊อปตัวของโทรศัพท์มือถือมานะครับ ไปก๊อปโทรศัพท์มือถือมาเลยนะครับคัดลอก แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตัวบนตัวล่างเนี่ยให้เราเนี่ยนะครับวางวางลงมา username เราก็ใช้เบอร์มือถือครับ password เราก็ใช้เบอร์มือถือเพราะมือถือดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราจะจำของเราได้ตลอดและที่สำคัญคืออะไรครับ ทุกคนแต่ละเครื่องเนี่ยจะไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาเรากดเนี่ยมันก็จะทำให้เราอนุมัติผ่านได้แต่ถ้าไม่ผ่านเราก็เปลี่ยนแค่ตัวหลังเพิ่มขึ้นหรือลดลงแค่นั้นเองนะลองสมัครดูนะครับกดสมัครตัวแทน แล้วกดตกลงอีกทีหนึ่งนะครับ ยืนยันขั้นตอนเห็นไหมครับเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้รหัสตัวแทนคือนะครับ เอ็ม ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ ตรงนี้จำให้ดีนะฮะรหัสเข้าใช้งานคือเบอร์มือถือของเรารหัสผ่านคือเบอร์มือถือของเราเราก็แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วหรือจดไว้ก็ได้นะครับแล้วเราก็กดยืนยัน เนี่ยฮะข้างบนก็จะเป็นชื่อของเราเลยเห็นไหมครับตรงนี้ สมชายดีมากเห็นไหมครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วเมื่อกี้ที่ผมสอนที่แชร์ออกไปคือแชร์ตรงนี้หลังจากเราเป็นชื่อของเราแล้วเราแชร์ออกไปจะเป็น sale page ไหนก็แล้วแต่นะครับ เราเลื่อนมานะครับจะเป็นชื่อของเราทั้งหมดเลยนะครับเราจะแชร์ตรงไหนไปก็ได้นะครับให้เพื่อนเราสมัครต่อ แค่นั้นเองครับนี่คือวิธีการสมัครแบบง่ายนะครับลองทำดูถ้าติดอะไรก็ทักมาถามนะครับสวัสดีครับ